แกะมา เป็นฝูงเลย จังหวะดีครับขึ้นมาเจออย่างนี้พอดี เคาะถังปุ๊บก็จะวิ่งมา อ๋อคอกอยู่ตรงนู้นนะครับ มีต้อนด้านหลังมาด้วยนะ อ้าวพี่แจ๋ <laughs> อ๋อ ถึงเวลาเข้าคอกนะครับ สวยดี เข้าแถว มาได้ไกลเลย วันนี้เราก็มาห้วยตึงเฒ่ากันนะครับ ซื้อบัตรนักท่องเที่ยวชาวไทยก็ใบคนละ 20 บาท เข้ามาประมาณสัก50 หรือ 100 เมตร ก็จะต้องฉีก
อีก 300 เมตรเลี้ยวซ้าย
ด้านล่างเข้าประตูด้านล่าง
ให้แหว่งแบบนี้นะ ตามรอยปะ ตอนนี้ยายทิฟฟี่ก็
ตรงข้าง MK อ่ะตรงกาแฟอ่ะ
กำลังขมักเขม้นในการกลับรถ ด้านซ้ายก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่านะครับ โอ้มีศาลานั่งริมน้ำ แจ๋วไปเลยนะ
นั่งไหมคะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อย
นี่ไง แต่อยากนั่งขา
นั่งไหมครับ
ไม่ฉันถามเธอฉันถึงถามเธอว่าจะนั่งไหมคะถ้าไม่นั่งไม่นั่งเราก็ไปถ่ายรูปกับหมีก่อนนะคะ
ห้อยขา
โอเค
อ๋อ
ตรงมาอีกค่ะ
ครับ Okay.
มีคนละที่
ตอนนี้มากับมัคคุเทศก์นะครับ
อันนี้เขาไม่ได้ห้อยขานี่ เขาไม่ได้โดนน้ำ
ก็ห้อยขาได้แต่ไม่โดนน้ำไงมันไม่ได้
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
เออ
ขึ้น
คือลงเดินในน้ำได้เลยเป็นเหมือนหาดเลย
ไม่ได้มันก็มีเล่นอยู่นะ
มั่วมั่ว
แต่มันก็มีคนเล่นเหมือนกัน ไม่รู้ว่า
ไม่ทางไหนอะ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวอ่านดูนี่ไงตรงไปตรงไป
ซ้ายเหรอ
หุ่นฟางตรงไปนะ
นั่นน่ะ
ตอนนี้เราจะไปดูหุ่นฟางนะครับ
อีก200 เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
แต่ก่อนจะเป็นคิงคองค่ะแต่ตอนนี้เป็นตัวอะไรนะเมื่อกี้
อะไรนะครับ
หุ่นฟาง เอาก็เป็นหุ่นฟาง
เป็นหุ่นอะไรนะครับขออีกเที่ยว
บอกว่าหุ่นฟางเมื่อปีก่อนนู้นเป็นคิงคองปีนี้เป็นตัวอะไรเมื่อกี้อ่ะจำไม่ได้ละ
เมื่อกี้เป็นแกะ
นี่ไง
โอเคปีนี้เป็นแกะ อ๋อเลยมีตัวแกะเป็นอีกเพราะ
อ๋อมีหน้าเมื่อ
นี่ไง
ว่า
กี้เห็นมีเป็นคิงคองด้วยอ๋อโอเค
ห้อยขานี่ไง อันนี้ห้อยขาได้
โอ้โหอันนี้เขาจะกั้นบริเวณไม่ให้ออกไปนะไอ้ทุ่นสีขาวๆห้ามเกินเลย
มาถึงแล้ว
ประมาณนั้นหรือเปล่า ก็จะมีแม่ครัวมาโบกครับ จอดตรงนี้กินข้าวตรงนี้นะ
Okay.
แต่ตัวเนี้ยเขาบอกอาหารอร่อยนะ
เหรอ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าร้านไหนบ้าง
โอเค อืม
อะไรนะ Adventure
อ๋อ
เอากิงคองก็ยังอยู่นี่ว่า
มีคิงคองอยู่ เป็นเหมือนลูกเป็นเหมือนฟางนะ
อ๋อแล้วแกะอยู่ตรงไหนแล้วคะ
แล้วก็มีทำกิจกรรม
อ๋อแกะอยู่ตรงนู้
หุ่นฟางแกะแม่
นน่ะ
อ๋อ
ลูกจะไปตรงนู้นก่อนใช่ปะ
ไม่รู้แล้วแต่เธอเลยค่ะ
เราจะไปไหนเร็ว
ตรงนั้น ไปนู่น
ก็แล้วแต่เธออ่ะเนี่ยปกติเราจะถ่ายกิงคองตรงเนี้ยที่ขึ้นไปถ่ายเนี่ย
ก็จะมีคิงคองนะครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวนี้อ๋อนี่ไงแกะตัวเป็นๆนี่ไง
นี่ไงแกะอยู่นี่ไง เต็มเลยอ่ะโหเยอะมาก
โอ้แกะตึมเลยครับ
อ๋อแฝะฟางแกะอยู่ตรงนี้
แล้วก็ โอ้กระจกวันนี้เลอะหน้าดูแฮะ
แกะไม่ใช่แพะ
เนี่ยเขาให้เลี้ยวตรงนี้เลยป่ะเนี่ย ใช่ปะ
รู้สึกทางเข้าตรงนั้นจะไม่เปิด
ตรงไหนอะ ลงเนี่ย
จอดตรงนี้แล้วเดินเข้าไปเอา
เหมือนกอริลลา
ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณ ห้วยตึงเฒ่านะครับ ก็จะเป็นมีแกะฟางด้วยนะ ตอนนี้เวลาประมาณสัก4 โมง แต่ว่า แดดไม่มีเลย มีแต่ลม เหมือนพายุจะมานะครับ หันไปมุมนู้นก็จะเป็น ลิงที่เป็นฟางนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันดีกว่า โอ้ เดี๋ยวทิฟฟี่กำลังถ่ายรูป สูงนะ ระวังนะ อุ้ยแต่ทำเหมือนดีนั่นน่ะ แกะที่เป็นฟางน่ะ ลองดูใกล้ๆสิ
ป๋าเอายื่นหน้ามาดิ เนี่ยยื่นหน้าตรงนั้นแหละ บอกว่ายืนตรงบันไดนั่นน่ะ 1 2 3 นั่นน่ะมันสั่นโอ้ มันเล็ก
ไหนดูสิอ๋อเขาเอาฟางเนี่ยมามัด
เอาฟางมายัด
อ๋อเป็นลวดนี่เองเป็นลวด ก็เลยยัดฟางขึ้นเป็นรูปได้ โอเค ทุ่งหญ้าเลี้ยงแกะห้วยตึงเฒ่านะครับ เป็นไงไปคุยกับแกะมาแล้ว ก็ผูกลวด อ๋อ ข้างในก็เป็นฝาชีพลาสติก ผสมผสานกัน ข้างในทำเป็นโครงเหล็กเส้น บันไดเหล็ก ฟ้ามืดเลยนะครับตอนนี้เหมือนพายุจะมา บริเวณโดยรอบ
แต่มาเร็ว
มืดตึบ <laughs> เวลา 4 โมงเย็นครับตอนนี้
ตามแล้ว
ผมก็อยู่ข้างบนนะครับ บนของกังหันนะ เสียค่าถุงเท้า ตัวนี้เป็น ถุงคลุมเท้านะ คือเวลา เราเหยียบอะไรสกปรกมาเนี่ยมันจะมี ช่องว่างเนี่ยมันจะได้ไม่หล่น แต่ว่ามันจะลื่นนิดนึงนะตอนขึ้นบันไดอ่ะ คุณยายทิฟฟี่นะครับ ฮัลโหล ทิฟฟี่ โอ้ แกะมา เป็นฝูงเลย จังหวะดีครับขึ้นมาเจออย่างนี้พอดี เคาะถังปุ๊บก็จะวิ่งมา อ๋อคอกอยู่ตรงนู้นนะครับ มีต้อนด้านหลังมาด้วยนะ อ้าวพี่แจ๋ <laughs> อ๋อ ถึงเวลาเข้าคอกนะครับ สวยดี เข้าแถว มาแต่ไกลเลย กังหันนะครับ อยู่แค่ตรงนี้ละ มาดูกันว่าแกะจะแตกแถวไหมนะครับ เขาวิ่งต้อนมั้ง ไปเขาต้อนแล้ว ไม่เข้าครับ ไม่ยอมเข้า พอดีว่าบังเอิญฝั่งนี้เขาให้อาหารพอดี แกะแทนที่มันจะเข้ามันก็เลยวิ่งออกมาลุมตรงนี้พอดี <laughs> มาเยอะเลยทีนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเดินหนึ่งรอบนะครับ จากจุดด้านหน้ากังหันเลย ยายที่ฟี่กำลังนั่ง กดโทรศัพท์อยู่นะ เริ่ม ผมว่า โอ้มีเต็นท์สำหรับพักด้วยนะ หรือว่าคนงานเข้ามาพักก็ไม่รู้นะ โอเค ผมจะเดินประมาณหนึ่งรอบแล้วจะต้องลงละ ผมไม่รู้ว่าจะมีพายุมาแล้วจะมี ฟ้าผ่าหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวลงละ เพราะลมมันแรงมากเลย ที่มีแกะก็ความแกะตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นประตูเหล็ก แผ่นเหล็ก ตรงนี้ทางขึ้นเราขึ้นมาจากตรงนี้นะ แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์ ทีนี้เราก็มาที่ทางออกนะครับ มันค่อนข้างชันนิดนึงนะ ผมวางเท้าอาจจะไม่ค่อยถนัด ดูดิ มันลำบากนะ ถ้าจะให้ดีเนี่ย ก็คือหันหลังลง ตอนนี้ผมยังพอเหยียบได้ ที่สำคัญระวังหัวด้วยนะ คือเป็นเหล็กนะ แล้วตรงนี้มันเป็นพลาสติกอ่ะ ก็ต้องระวังลื่นด้วย ต้องจับตลอดนะ ต้องจับด้วย ไม่จับไม่ได้ อันตราย โอเค เราก็ออกทางนี้ เพราะทางนั้นทางเข้า แล้วเราก็มาคืน จุดที่เรา ซื้อเมื่อสักครู่ ไปไหนครับเนี่ย หนุ่มใหญ่ไปแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ตอนนี้แต่ละจุดนี่ ลมแรงมาก ฝุ่นตลบอบอวนเลยนะครับ เมื่อสักครู่ตรงนี้ก็ลมหมุน ต้องรีบขึ้นละฝนน่าจะมาจากทางนู้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องชิวชิวกับยายทิพย์ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอเคครับโอ้ตอนนี้ลมแรงมากเลยครับ พายุจะมาแล้วนะครับ โอ้ ยายทิฟฟี่กำลังสนุกสนานกับฝุ่นนะครับ ดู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 ยายทิฟฟี่
ทางนู้นบอกทางนู้น โอ้
โอเค
บอกให้ถ่ายทางนู้นยังมาถ่ายทางนี้อีก
ดูลิงไหมครับเนี่ย
ไม่เคยเห็นลิง
ตอนนี้เขาก็รีบขึ้นรถกันหมดแล้วนะครับ ฝุ่นตลบ
อ้าวจะไปถ่ายลิงวะเนี่ย
แสบตา
ไม่รู้เธอ เธอจะไปไหนเธอก็ไปไหน น้าภูจะไปถ่ายลิงไหม
โอ้โห รู้สึกว่าเขาจะ
เดี๋ยวภูมันจะอยู่ข้างในรถเจ้ามัน
ลมแรงนะเรือปงเรือเป็ด
เธอก็ไปถ่ายกับสามีที่ถ่ายแล้วลิงอ่ะ
อ่ะเธอนี่นะ
แล้วก็ไปถ่ายกับสามีเธอไง
อะไร
เนี่ยเขาตอนหน้าหนาวเขามานอนเนี่ยเป็นหลังๆแบบนี้สัตว์
ดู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 
ไหน
เนี่ยก็จะมานอน
อ๋อเออ ก็ท่าดีนะ ตรงที่นาเนาะ
เออเดี๋ยวไปถ่ายข้างล่างเอารถมันจอดตรงไหนวะเนี่ยเลยไป
มันที่นา จอดนี่ไง
ตรงนี้ไหม
ซ้ายมือ
จอดตรงนี้ไหมพี่จ๋า
แล้วแต่
จอดตรงเนี้ยซ้ายมือเราระวังรถหลัง ตอนนี้ก็อยู่บริเวณลิงนะครับ จากฟาร์มจากจุดที่เลี้ยงแกะ นี่ก็เป็นลานหุ่นฟางนะครับ ผมก็จะรีบเดินหน่อยเพราะว่าเหมือนจะมีพายุมา กระต๊อบนี้ก็แบบว่า มาพักได้นะครับ แต่ว่าต้องติดต่ออะไรกันยังไงก็ต้องว่ากันอีกที อันนี้ก็ เป็นรวงข้าวนะครับ ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง โอ้ฟ้าเริ่มร้องแล้วนะครับ โอ้โห ฝุ่นตลบแล้วครับตอนนี้ ลมหมุนนะครับ ลมหมุน โอ้ ฝุ่นเข้าตา ลมแรงมากโอเค ลาไปด้วยคลิปนี้แล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ